นี่นะคะ เครื่อง ปั่นน้ำผลไม้ จะส่ง
สวัสดี
คุณอารีวัน
เป็นไงสบายดีไม่เห็นเลยอ่ะ
โชตินครนะคะ จังหวัดระยองนะคะ
วันนี้ไม่ได้ขับรถมาเหรอ
ตอนนี้กำลังจะทดลองเครื่องนะคะ นี่เป็นใช้เครื่องมิ สูสามแรงนะคะ
อ๋อกลับบ้านมาเหรอ
ตัวใหญ่สุด อันนี้การดูแลรักษาก็ไม่มีอะไรมากนะ มันจะมีลูกปืนที่เราจะต้อง
ใครโทรตามมาซ้อเหรอ
นานๆเข้าก็อาจจะระบี
ตอนนี่หรือว่าตอนนู่น
นี่นะคะ มีหนึ่งลูก
ไม่กลับไปคลองเตยแล้วนะ
สองลูกแล้วมีด้านล่างอีกลูกหนึ่ง
เหนื่อยแล้วเหนื่อย
อันนี้ใส่จระบีให้เรียบร้อยนะคะ
แก่แล้วยกไม่ไหว
เดี๋ยวจะลองเครื่อง จะเปิดลองเครื่องการทำงานของเครื่องให้ดูนะคะ จะเอาออกมาเสียบปลั๊กให้ที นี่นะคะ นี่นะคะ ลองเสียบ
นะ
โอเคค่ะ พอ นะคะ ถ้าไม่มีของอย่า อย่าเปิดนานนะคะ ต้องให้มีของในนี้ ให้มีน้ำมีอะไรในนี้นี่ค่ะ เตรียมพร้อมที่จะส่งให้แล้วนะคะ